มาแล้วค่ะ ต้องบอกว่าลุคนี้แซมมี่กินรอบวงทำเอาหลายคนตะลึงหลังจากไปร่วมงานแต่งรุ่นพี่ค่ะ ต้องบอกว่าแซมมี่คาเวลเองลุคนี้ปังมากค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ขออินเทรนด์เปิดชุดไทย หันมานุ่งใบตอง เป็นการแก้ไขมลพิษกับสิ่งแวดล้อมแล้วค่ะ แถมโชว์เซิร์ฟกับชนิดที่ว่ามือโปรเพราะถือต้นกล้วยไปเซิร์งขณะเล่นเซิร์ฟไปด้วย นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงสาวอีกหนึ่งสุดฮอตนะคะที่แซมมี่คาเวลเองออกมาเผยอีกหนึ่งลุคที่ต้องบอกว่าอยู่ในชุดเดรสสีม่วงอ่อนกับผมสีบลอนด์ทองอ่อนใครเห็นเป็นต้องร้องว้าว ต้องบอกว่าลุคนี้เธอปังสุดๆไปเลยละค่ะ จะเป็นอย่างไรสวยขนาดไหนเนี่ยมาติดตามรับชมกันค่ะ